สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนทำสไลม์อีกแล้วนะ เป็นสไลม์สูตร น้ำลายเอเลี่ยนนะคะ ที่เราจะเลือกใช้น้ำลายเอเลี่ยนแบบนี้นะคะว่ามันจะใสกว่าน้ำลายเอเลี่ยนที่แบบ อีกแบบนึงอะนะ แบบนี้นะคะ หรือจะใช้เป็นแบบอื่นก็ได้นะ เรามาดูเลย อุปกรณ์ง่ายๆมากเลยนะคะมีน้ำลายน้ำเปล่านะคะ
พิเศษน่าดูเลยนี่ว่า
น้ำลายเอเลี่ยน แล้วก็กาวน้ำใสค่ะ ตอนแรกนะคะเราต้องใส่น้ำลายเอเลี่ยนผสมกับน้ำก่อนนะคะ เราจะใช้น้ำลายเอเลี่ยนสี เหลืองกันนะ น้ำลายเอเลี่ยนอันที่เราเอามามันขุ่นแล้วนะเพราะเราเล่นเยอะแล้วนิดนึง นี่นะ มันมีตัวด้วยอะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปให้หมดเลยนะ กะเอานะคะน้ำอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกันอีกทีว่าเท่าไหร่มันถึงจะพอดี เนื้อแบบไหนมันถึงจะพอดีนะ เราใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะคะ โอเคนะ ที่เราใส่ภาชนะแบบนี้นะคะ เพราะว่า อุ้ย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 นี่นะ เดี๋ยวเราก็ใส่ไปประมาณนี้แล้วก็ปิดนะคะ ปิดปุ๊บแล้วก็เขย่าสิคะ ขอฝาแน่นๆหน่อยนะคะ นี่เขาไม่แน่นเท่าไหร่นะหกแล้วเนี่ย กระเฉาะเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ แต่มันยังไม่ค่อยจะโอเคนะ เพราะ มันเหลวไปนิดนึง เราจะใส่เพิ่ม นะคะ ใส่เพิ่มไปอีกนิดนึง เวลาละลายมันจะยากนิดนึงนะ เพราะว่าแบบใช้เวลานิดนึง ใส่ไปอีกนิดนึงนะคะ กะกะเอานะคะ เราแบบ ไม่ซีเรียสเรื่องปริมาณอยู่แล้ว เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ หลังจากที่คุยเฮ้ยคนมานานแสนนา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 นนะคะ ก็ได้แล้ว เย้ กว่าจะได้เนื้อมันจะแบบเหนียวเหนียวนิดนึงต้องให้มันแบบ
มากินให้ดูอีก
เหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ ไม่ได้ให้มันเป็นน้ำเลยนะ อะไรวะ ให้เราใส่กาวลงไปเลย
แล้วเมื่อกี้ที่ในรายการทำไมอ่ะ
ประมาณพอที่ต้องการ
หน้าแบบไอ้นี่มากอ่ะ
เนี่ยให้เราใส่น้ำลายลงไปเลย ใส่ไปค่ะ
สะอาดบ้าบอ
ใส่ไปเท่านี้นะ กะเอานะคะ คน เพราะในน้ำลายเอเลี่ยนเนี่ย มันมีบอแรกแน่นอนแหละ
การเอาเลยค่ะเลยอ่ะเยอะเลย
คนนะ
ไม่ได้
ถ้าเสียงรบกวนต้องขออภัย
ไม่ได้ มาเลยมาดูกันดีกว่าเชฟป้า แล้วเรามาดูกัน จะเปิดกินสาหร่ายกันดีกว่า
นี่นะคนไปค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกำกำ
ไม่ดีกว่า หรือว่ารีวิวเลยสิ
นี่นะคะคนไปค่ะคน
หวาน
มันจะไม่ได้ใส่ปิ๊งเหมือนบอแรกธรรมดานะแต่จะใส่ปิ๊งนิดนึง สามารถใช้ได้หลายครั้งมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเยอะ แต่ถ้าเราไม่ทำเยอะก็ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะคะ เราก็ไม่ได้ใช้เยอะจริงๆอะ แต่คือแบบใช้น้ำลายเอเลี่ยนไปนิดเดียวเอง
นี่เชฟตอนนี้ตอนนี้
คนไปเลย นี่นะคะ คนไปให้มันมีฟองเดี๋ยวมันก็ใส่เอง คือแบบน้ำลายเอเลี่ยนมันก็มีบอแรกนะคะ
เชฟ
ขอบอกไว้เลย ณที่นี้น้ำลายเอเลี่ยนมีบอแรกจบนะ
เชฟงงเลยนะ พี่หวาน
ใส่อีกนิดนึง สัก เอาแบบแล้วแต่นะคะ
พี่กุ้งคนร้องก็นั่งยิ้มคนแต่งก็นั่งยิ้ม พี่หนูทั้งพี่กุ้งเลย นะ produce เหรอพี่ produce เหรอโอ้นึกว่าพี่หนูแต่งเพลงนี้ด้วย
อ่าฮะ
กุ้งเขาไม่ได้ร้องอย่างนี้เลยใช่ไหมกุ้ง
นี่นะเดี๋ยวเราจะ
มันต้องเป๊ะๆเพราะว่าเพลงนี้กับอย่าง
มันแบบ
กุ้งเนี่ย
สว่างไป
เพลงนี้ค่อนข้างมาก
มีน้องตุ่นอะไรอยู่ด้านหลัง
เพราะเพลงนี้ทำพี่วุฒิเรียบเรียงพี่บุญลือแต่ง้
โอ
ใส่ไปอีกนะคะ
แต่พี่ต้องร้องไกด์ไง แล้วต้องมาลงลายดนตรีที่บ้านแล้วร้องไกด์ก่อนที่กุ้งจะร้องเขาจะต้อง control ในเรื่องของจังหวะ
คือมีคนบ้ากำลังดูวิดีโอเราอยู่แล้วก็หัวเราะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ
โชว์
ใส
โชว์เลยล้ำล้ำล้ำมันล้ำตลอดเลยแต่จริงร้องเก่งเลยแหละ ร้องเก่งเลยร้องเก่งเลย
แล้วกลับมาดูกันดีกว่า
จะโชว์เลยคุณ
นี่นะคะ คือเมื่อกี้ใส่เพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่า
เอกครับ
มัน
ผมยอมรับว่าคุณเป็นนักร้องที่มีพรสวรรค์
ยังเหนียวเหนียวอยู่ นี่มันเริ่มจับเป็นตัวแล้วนะคะ
ผม เห็นคนร้องเพลงลูกทุ่งมาเยอะแล้ว นี่แหละเพลงลูกทุ่งมันต้องสะใจเงี้ยต้องซัดกันหนักๆอย่างเงี้ยใส่กันแบบเต็มๆอย่างเงี้ย
นี่ยังพอเล่นได้แล้วตอนนี้ แต่ก็ยังติดมืออยู่นิดนึง
ทีนี้ว่าอย่างว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของเรามาเจอน้องกุ๊กไก่เขาพลิ้วเขาหนักเขาผ่อนเขายืดเขาดึงเขาได้ทุกลูกทุกอย่างของเรามันมีลูกหนักอย่างเดียวไงคือถ้าเป็นมวย fighter
คนบ้านะคะ
ถูกหัวทิ่มหัวตำไปเลย แต่น้องกุ๊กไก่ก็มี มีถอยมีหลบมีฉากมี footwork ทุกอย่างเพลงเนี่ยมันต้องมีครบในเพลง
กินไปเถอะ
ถ้าเราทำเนี่ยทำเกินเพลง ถือว่าร้องดีกว่าต้นฉบับ <laughs> ถือว่าทำเกินเพลงต้นฉบับเขาทำไว้พอดีพอดี เราก็ทำให้พอดีพอดี นั่นแหละเขาเรียกว่าพรแสวง
เละ
เรามีแต่พรสวรรค์ เรายังไม่หาพรแสวงไม่เจอ ไปหาพรแสวงมาใส่ตัวเราไปศึกษาต้นฉบับให้ดี
เละ
แล้วเราจะมีพรสวรรค์ ผสมกับพรแสวง วันนั้นนะครับ จะเป็นวันของเรา
ได้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมนำไปทำตามกันด้วยนะคะ คือแบบไม่รู้มันจะใส่ได้แค่ไหนนะ แต่มันก็ใสอยู่นะ
หายเลย
อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะ กด Subscribe ให้กับ Channel เราด้วยนะคะ ถ้าใส่เมื่อไหร่เราจะมาดูรีวิวให้ดูนะคะ แน่นอนเลยแหละนะ แต่ถ้ามันใส่ท่านะย้ำว่า ถ้ามันใส่นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย